ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่ 4 แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ Line แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับนี่ก็จะเป็นคลิปรีวิวคลิปที่8นะครับโทษทีนะที่ห่างร้างไปนานนะครับก็กลับมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องของเมต้าฮิริวนะครับณปัจจุบันพิสูจน์แล้วนะครับว่าเรือลำนี้ขี้โกงนะฮะแล้วก็คิดว่าหากันได้ทุกคนในช่วงเวลานี้นะครับถ้าพี่รีวิววันนี้และใครมาดูวันนี้แล้วก็ยังเพิ่งเริ่มต้นยังทันนะครับ วันนี้คงจะไม่ลีลาอะไรมากมายนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกเราก็จะคุยว่าเมต้าฮิริวเก่งยังไง skill เป็นยังไงนะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Equipment นะครับเรื่องเกียร์เรื่อง tier นะครับรวมถึงวิธีการได้รับเมต้าฮิริวเนี่ยทำยังไงนะครับซึ่งไม่ยากนะพี่ว่าลำนี้เนี่ยทำไม่ยากนะครับก็คืออาจจะต้องใช้ความพยายามในเรื่องของความต่อเนื่องนะครับก็คือต้องทำทุกวันนะครับ แล้วก็ที่มาของคลิปวันนี้นะครับได้ความช่วยเหลือมาจาก2คนนะครับคนหนึ่งก็คือน้องธนกฤษนะครับส่งข้อมูลผ่านทาง Facebook มานะครับเพราะว่าของเขานี่ปั้นเต็มแล้วแล้วก็มีของคุณพัฒนะครับคุณพัฒก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับว่าลง chapter 12-4 ได้สบายมากเลยนะครับก็จะมีคลิปตัวอย่างของ2ท่านนี้อยู่ในรีวิวครั้งนี้นะครับส่วนของพี่เลเวล90 อยู่ครับก็ถือว่าปั้นช้านิดหนึ่งนะครับก็พี่ไม่ได้รีบอะไร <laughs> จริงๆนี่ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของพี่นะเอาเป็นว่าก็ขอบคุณน้องๆ2คนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จากที่น้องๆส่งมานะครับพิสูจน์เลยนะครับว่ามันเป็นเรือที่การโจมตีดุดันมากนะพี่ว่ามันคล้ายๆกับเรือบรรทุกเครื่องบินสัก2ลำรวมอยู่ในร่างเดียวกันแล้วก็แบบยิงนู่นนี่นั่นท่าโจมตีพิเศษมากมายคือจากตัวอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือวิ่งกันจริงๆเลยนะครับเอาไปวิ่งในด่าน 12-4 แล้วก็ใช้กองหน้าเปลี่ยนซานดิเอโก้ลำเดียวเท่านั้นนะครับแต่ซานดิเอโก้นี่คือเต็มแล้วคือป้องกันเครื่องบินที่จะเข้าไปกองหลังอะถ้าป้องกันเครื่องบินที่เข้าไปกองหลังได้หน้าที่อื่นก็ปล่อยให้เป็นของเมต้าฮิริวจัดการได้หมดนะครับก็เนี่ยตั้งแต่ม็อบแรกไปถึงม็อบสุดท้ายจนบอสเกิดเนี่ย แค่นี้เลยนะครับกองหน้าลำหนึ่งกองหลังลำหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าเห็นนะว่ามันเก่งจริงๆนะครับ มาเรื่องแรกนะครับ การันตีความเทพของเมต้าฮิริวจากตาราง tier ของคุณอูซังินะครับเขาให้อยู่ tier 0เลยนะครับ เหตุผลนะครับเขาบอกว่าเมต้าฮิริวเนี่ยมีท่าพิเศษถึง 3 ท่านะครับจากการปล่อย Air Strike ปกติเนี่ยแล้วก็สามารถปรับแต่งให้กลายเป็นโหมดป้องกันได้ด้วยนะครับแต่ความโดดเด่นของเมต้าฮิริวจริงๆอยู่ที่เรื่องของการโจมตีนะครับก็ถือว่าเป็นเรือที่การโจมตีที่ดุดันมากๆนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็น top ณปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับพี่ไม่มั่นใจว่าถ้าเทียบกันระหว่างชินาโนะกับเมต้าฮิริวแบบเต็มสูบเนี่ยใครจะได้แรงกว่ากันแต่ณปัจจุบันพี่คิดว่าชินาโนะมันได้ของแถมอย่างอื่นแต่เมต้าฮิริวนี่คือมันต้องดันไปทาง attack อย่างเดียวเลยมันก็จะเสียเรื่องของการป้องกันตัวเองไปคือถ้าดูภาพรวมพี่ว่าชินาโนะก็ยังเหนือกว่าเมต้าฮิริวนะคือภาพรวมนะครับ มาเรื่องของ skill นะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับอันนี้คือปรับแก้ใหม่เวลาอัปเดตนะครับอันนี้คือสมบูรณ์ละ เมต้าฮิริวนะครับถือว่าไม่ใช่ซากุระเอ็มพายนะครับถือว่าเป็นชาติใหม่เลยนะถือว่าเป็นกลุ่มใหม่นะครับถูกเรียกว่าเมตานะครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าแอชนะครับแอชเรียกว่าขี้เถ้าครับ ก็อนาคตก็คงจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเป็นตัวแรกเมต้าฮิริวนะครับ ดังนั้นการเอาไปเล่นกับนางาโตะไม่ได้นะครับ <laughs> เอาไปรู้กันว่านี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับนี่ไม่ใช่ซากุระเอ็มพายเป็นเรือกลุ่มใหม่นะครับ Equipment นะครับก็ปกตินะครับมี fighter 3 เครื่องนะครับแสดงผล 110% dive bomber 2 เครื่องนะครับแสดงผล 110% แล้วไอ้ที่เน้นจริงๆก็คือ torpedo bomber นะครับมี 3 เครื่องแสดงผล 150% ดังนั้นการใส่ torpedo bomber ของเมตาฮิริวเนี่ยก็เน้นหน่อยนะครับ วิธีการได้รับนะครับเดี๋ยวพี่จะพูดละเอียดตอนครึ่งหลังนะครับวิธีการได้รับเบื้องต้นเนี่ยก็คือในช่วงระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 22 ธันวานะครับจนถึงวันที่ 19 เดือน 3 ปีนี้นะครับณปัจจุบันยังเหลือระยะเวลาอีกประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับยังทันนะครับก็คือ ทำแต้มให้ได้ 25,000 นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ 25,000 เนี่ยก็จะได้เมตาฮิริวครบดาวนะครับทำดาวครบนะครับดังนั้น 25,000 1 เดือนได้ เท่าที่พี่ลองเล่นมา 1 เดือนนี้ครบนะครับ 25,000 มาดูในส่วนของ status ของเมตาฮิริวนะครับพี่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะประมาณเรือพวก super rare ทั่วไปนะครับเมื่อเอาไปเทียบกับฮิริวตัวเก่าก็ดูจะแพ้ด้วยซ้ำนะครับแต่พี่ว่าความเจ๋งของเมตาฮิริวอยู่ที่ skill ครับ ขอดูที่ status ก่อน HP นี่ถือว่าไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับถือว่าเปราะเลยล่ะแล้วก็ค่าต่อต้านอากาศยานก็ไม่ได้มากนักนะครับเกราะ medium ค่าโจมตีทางอากาศก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับแล้วก็ค่า luck 36 ไม่เยอะนะ speed 34 ปกตินะครับแล้วเรื่องของค่า reload นี่แปลกมากตอนเลเวล100ถือว่าต่ำเลยนะแต่ว่ามันจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับจนไปถึงเลเวล120เนี่ยจะได้ถึง136ถือว่าสูงอยู่นะครับแต่ว่าตอนเลเวล100นี่ถือว่าปล่อยช้ามากนะมันจะเริ่มเก่งตอนเลเวลสูงๆนะครับเกือบตันแล้วก็ค่าหลบหลีก58ปกตินะครับค่าความแม่นยำ88ปกติใช้น้ำมัน14ก็ปกตินะครับ จัดอยู่ tier 0คุยแล้วนะครับมาดูเรื่องของ skill นะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill สีแดงนะครับ10 วินาทีแรกนะครับและต่อจากนั้นทุกๆ20 วินาทีนะครับจะโจมตีรูปแบบพิเศษนะครับเป็นรูปแบบ slash นะครับจะฟันออกเป็นคลื่นสีแดงนะครับคลื่นดาบสีแดงออกไปท่านี้พิเศษมากนะคือแรงด้วย ฟันออกไป5ครั้งนะครับโดยข้างบน2ข้างล่าง2ตรงกลาง1นะครับแล้วความแรงเนี่ยก็คือ 100% ต่อทุกเกราะนะครับแล้วก็มันจะแรงตามค่าโจมตีทางอากาศด้วยนะยิ่งสามารถเพิ่มค่านี้ได้ท่านี้ยิ่งแรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็นี่คือตัวอย่างนี่คือเลเวลเต็ม10แล้วแล้วก็เลเวล120แล้วนะคืออันนี้เกือบจะสุดแล้วนะครับ สังเกตว่าอาตาโกะนี่โดนเข้าไปนี่ 1,100 เลยนะ แล้วก็ยังไม่พอนะครับจะทำให้ศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปเนี่ยรับความเสียหายมากขึ้นอีก 15% นาน 15 วินาทีนะครับซึ่งลักษณะนี้ท่าแบบนี้ปัจจุบันนี้ยิ่งนิยมกันมากนะครับเพราะว่าเราต้องสู้กับบอสเยอะมันก็จะเป็นตัวเร่ง damage ได้นะครับ วิธีจะใช้งานท่านี้ให้ได้ประสิทธิผลสูงสุดนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องเล่นมือและต้องกะจังหวะเวลาที่ท่านี้ติดก่อนมันติด 100% อยู่แล้วนะมันมาวินาทีที่10นะครับแล้วก็ต่อไปก็อีก20วินาทีแล้วก็20วินาที20วินาทีต่อไปเนี่ยถ้าน้องกะจังหวะดีๆเนี่ยน้องก็สามารถโจมตีบอสหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแรงขึ้น 15% ได้นะครับก็กะจังหวะกับท่านี้ได้ เอาละมาดูท่าที่2นะครับท่าที่2เป็น skill สีเหลืองนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศให้กับฮิริวเนี่ย 20% โดยทันทีนะครับแล้วก็ทุกๆ20 วินาทีจะมีการสุ่มจั่วการ์ดนะครับนี่ก็เป็นท่าคล้ายๆท่าเดิมของ Hiryuu Retrofit นะครับ โดยรูปแบบการโจมตีจะมี2แบบนะครับก็แบบที่ยิงออกเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็มันจะระเบิดออกนะครับอันนี้ก็มันจะเป็นกระสุนเม็ดเล็กๆแล้วจะเบานิดหนึ่งนะครับแรงตามค่าโจมตีทางอากาศเหมือนกัน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือปาไพ่ไปเลยนะครับไพ่นี่ก็จะแรงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับท่าแรก ท่านี้ถือว่าเป็นการโจมตีเสริมๆแถมๆละกันนะครับโดยท่านี้หลักๆอยู่ที่เพิ่มค่าโจมตีทางอากาศ 20% นะโอเค ไปดูท่าที่3นะครับท่าที่3เป็น skill สีฟ้านะครับ โดย skill นี้นะครับจะมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าถ้าเราติดเครื่องบินของญี่ปุ่นให้ไปเนี่ยของ Sakura Empire เนี่ยก็จะติดเงื่อนไขแรกแล้วก็เงื่อนไขที่2ก็คือไม่เอาเครื่องของซากุระไปเลยนะครับอ่ะมาดูเงื่อนไขแรกนะครับเมื่อติดตั้งเครื่องบินของซากุระเอ็มพายอย่างน้อย1เครื่องนะครับ ทุกๆ15วินาทีนะครับจะปล่อยฝูงบินชุดพิเศษนะครับเป็นตอร์ปิโด bomber ปล่อยออกไป3เครื่องนะครับ เอาเป็นว่าเหมือน Hiryuu META เนี่ยมันมีเครื่องบินแถมอีก3เครื่องนะครับที่เป็นเหมือนเครื่องบินที่ fix มาให้แล้วแต่เงื่อนไขคือต้องเอาเครื่องบินของญี่ปุ่นไปด้วย1เครื่องเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วเงื่อนไขที่2นะครับถ้าไม่เอาเครื่องบินของญี่ปุ่นไปเลยนะครับมันก็จะปรับโหมดเลยกลายเป็นโหมดป้องกันนะครับ จะทำให้เมต้าฮิริวนะครับรับความเสียหาย4ครั้งแรกเนี่ยรับความเสียหายลดลง 35% นะครับ และหลังจากนั้นต่อไปเนี่ยรับความเสียหายลดลง 12% นะครับแล้วก็จะเพิ่มค่าหลบหลีกตนเอง 12% นานจนจบการต่อสู้เลยก็ถือว่าเมต้าฮิริวแบบที่ไม่ได้เอาเครื่องบินญี่ปุ่นไปเนี่ยก็จะถือว่าอึดนิดนึงนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนโหมดได้ คือมาถึงตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเทียบกับฮิริว Retrofit นะครับมันไปกันคนละทางเลยนะฮิริว Retrofit เนี่ยก็ถือว่ามีท่าปล่อยการ์ดนะครับแล้วก็มีท่าอมตะตอนช่วงเมื่อ HP เหลือ0แล้วนะจะอยู่ได้อีก15วินาทีอันนี้เป็นท่าไฮไลท์นะครับใน PVP ที่โกงมากแต่ตัวนี้ถือว่าไม่ใช่ตัวเดิม และ skill ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเอาไปเทียบกับตัวเก่าไม่ได้เลยนะครับเอาละยังมี skill แถมด้วยนะครับ skill แถมเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะในโหมด Operation Siren นะครับเมื่อปะทะกับไซเรนรูปร่างมนุษย์นะครับหรือบอสเนี่ย Hiryuu META จะโจมตีแรงขึ้น 8% นะครับเหมือนสร้างออกมาเพื่อที่จะไว้ลง Operation Siren ยังไงก็ไม่รู้นะครับก็ถือว่าปั้นเลยณวันนี้ถ้ามีนะครับถ้ามีโอกาสหาได้ก็หานะครับก็จะทำให้สู้บอส Operation Siren ง่ายขึ้นนะครับ มาในส่วนของเกียร์แนะนำนะครับเกียร์แนะนำมีให้2สูตรนะครับสูตรแรกก็เชิงลุกนะครับเชิงลุกเนี่ยก็ fighter นะครับแล้วก็ใส่ fighter ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับก็ Sea Hornet เพราะว่ามันพกระเบิด 1,000 ปอนด์นะครับ แล้วก็ตัวของ Dive Bomber นะครับ top ปัจจุบันก็ยังเป็น Helldive อยู่นะครับเราก็ใส่ Helldive ไปแต่ว่าเสียดายนิดนึงว่า Helldive มันจะเสียค่า status ไปอันนี้คือเอาระเบิดที่พกไปเนี่ยคือเอาแรงๆนะครับแต่ถ้าน้องเปลี่ยนเป็น Destroyer เนี่ยก็จะเพิ่ม status ทำให้ skill ของ Hiryuu META แรงขึ้นนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะ แล้วก็ช่องที่3นะครับพี่ติดเป็นริวเซนะครับริวเซเป็นตอแบบซากุระนะครับก็เป็นเครื่องบินของซากุระด้วยทำให้ skill ที่3เนี่ยติดเงื่อนไขนะครับทำให้เราจะได้เครื่องบินแถมมาอีก3เครื่องด้วยนะครับ แต่เครื่องบินที่ปล่อยออกไปแบบแถมๆเนี่ยมันมาทุกๆ15วินาทีนะครับมันไม่ใช่มาพร้อม Air Strike นะครับดังนั้นมันอาจจะกะจังหวะยากนิดนึง เสริมนะครับการใช้ตอซากุระที่ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราต้องเอาตัวที่มี skill slow ไปด้วยนะครับณปัจจุบันไฮไลท์มันมีใครบ้างมีฟอร์มินาเบิลนะครับแล้วก็มีอาร์ครอยัลนะครับณปัจจุบันมีปีเตอร์สตาร์เซอร์ด้วยแต่ปีเตอร์สตาร์เซอร์นี่กะจังหวะยากนิดหนึ่งนะครับ มาในส่วนของเกียร์เสริมนะครับเพิ่มค่า AVI ให้เยอะๆเลยนะครับเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศให้เยอะๆเลยเพื่อจะได้ผลของทั้ง3 skill แรงขึ้นนะครับ3 skill เนี่ยมันจะมีบอกว่าถ้าค่าโจมตีทางอากาศสูงเนี่ย skill ก็จะแรงด้วยนะครับดังนั้นนี่คือเซตที่เน้นไปทางเชิงลุกนะครับ มาดูในส่วนป้องกันบ้างนะครับ ส่วนป้องกันเนี่ยก็เอาเครื่องบินของซากุระออกไปนะครับ แล้วก็ใส่บาราคูด้าเข้ามาแทนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ skill ที่ 3 กลายเป็น skill รับความเสียหายลดลงนะครับ แต่อันนี้ยังไม่สุดนะ ก็คือถ้าน้องจะป้องกันให้มันสุดจริงๆนะ เกียร์เสริมน้องก็ใส่เพิ่มค่าหลบหลีกเข้าไปก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นทางเลือกนะครับ เผื่อน้องอยากได้บาราคูด้าไปนะครับ แต่ว่าน้องก็อยากได้ skill ที่ 3 เป็นเชิงโจมตีด้วย น้องก็เปลี่ยน Sea Hornet เป็นคาวานิชิก็ได้ คาวานิชิคืออาจจะพกระเบิดไปไม่แรงเท่า Sea Hornet ก็ตามนะครับ แต่ว่าคาวานิชิเนี่ยมันยิงเครื่องบินด้วยกันเนี่ยแรงนะครับ ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่ skill นะครับ แล้วก็ท่าพิเศษของเมต้าฮิริวทั้ง 3 ท่าเนี่ย มันมาพร้อมกับเวลาทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่ติดกับ Air Strike เลยสักอัน ดังนั้น Air Strike ของเมต้าฮิริวค่อนข้างยืดหยุ่นนะ น้องสามารถปรับแต่งช่วงเวลาของ Air Strike เนี่ยให้เข้าจังหวะกับพวกเรือที่ สามารถ slow หน้าจอได้อย่างพวก Formidable กับ Ark Royal ก็ได้นะครับ พี่ว่าเรือลำนี้ออกแบบมาดีมากที่จะเอาไว้กับปะทะบอสนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เมต้าฮิริวแต่งงานได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้แหวนพิเศษด้วยนะครับ น้องก็สามารถเก็บค่าความสัมพันธ์ให้เมต้าฮิริวให้ครบ 100 ก่อน แล้วก็สามารถใช้แหวนปกตินี่แหละแต่งงานได้เลยนะครับ แต่ว่าในงานพิธีเนี่ยมันจะกลายเป็นแหวนสีดำนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือลำหนึ่งที่น่าแต่งงานนะ พี่ก็ถือว่า recommend นะครับ แนะนำต่อไปนะครับ วิธีการได้รับเมต้าฮิริวนะครับ ขั้นแรกนะครับ น้องต้องเข้าไปเล่นในระบบ Operation Siren ก่อนนะครับ แล้วก็ผ่านบทที่1นะครับ บทที่1นี่ก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องอ่ะ คือมันจะเป็นการเปิด Meta Lab นะครับ Meta Lab ก็จะเป็นห้องในการวิจัยพวกเรือ Meta ต่างๆ อนาคตอาจจะมีลำอื่นมาด้วย ดังนั้นขั้นแรกต้องเปิดก่อนนะครับ คือเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ย เนื้อเรื่องมันจะไปถึงบทที่4นะครับ ก็คือถ้าจบบทที่4ก็ถือว่าครบบริบูรณ์แล้ว เมื่อเราเปิดระบบในการล่า Meta แล้วนะครับ เรือ Meta เนี่ย มันก็จะมีแต้มด้านบนนะครับโผล่มาชื่อว่า Ash Coordinate Logger นะครับ ก็เมื่อสะสมครบ 100 นะครับ 100 นี่ก็คือมันจะเป็นชิปนะครับ ที่เขียนว่า Meta มีรูปไฟอยู่เนี่ย เมื่อเก็บตรงนี้ครบ 100 จะได้มีบอส Meta ให้ตี 1 ตัวนะครับ วันหนึ่งตีได้ 2 ตัวนะครับ แล้วไอ้แต้มชิป Meta หาจากที่ไหนนะครับ หาได้จาก 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คืออยู่ใน mission mission ก็สามารถไปรับได้ที่ port นะครับ ก็ เมื่อรับแล้วเนี่ยในแผนที่ก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวปรากฏอยู่นะครับ คือถ้าเข้าไปทำ mission เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้แต้มเอามาเติมตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหลักเลยนะครับ ที่พี่จะแสดงให้ดูก็คือหีบลอยน้ำทุกหีบเลยนะครับ ก็จะมีแต้มนี้อยู่ก็ไปเดินเก็บนะครับ เอาเป็นว่าวันไหนรีบนะครับ รู้สึกว่าเสียเวลาเหลือเกินกับการฟาร์ม ก็เก็บเฉพาะหีบ แล้วก็เปลี่ยน map ไปเก็บอีกหีบที่ map อื่นนะครับ จนครบ 100 ก็ทำอย่างนี้จนครบ 200 ก็ได้ แล้วก็ตีของเพื่อนนะครับ ตีของเพื่อนก็อยู่ในส่วนนี้ ตีของเพื่อน 3 รอบนะครับ คือมันก็แต้มมาจากความแรงด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ห่างกันมากหรอก คือถ้าน้องใช้ความขยันน่ะวันหนึ่งได้กี่รอบ เอาสมมุติว่าตีของเพื่อนนะครับ3ตัวได้50มาเป็นอย่างต่ำ150แล้วนะ แล้วก็ตีของเรานะครับจนตายประมาณ300อ่ะวันหนึ่ง450แล้วเอาตีขึ้นน่าจะได้สัก500ต่อวันนะ500ต่อวันนะครับทำให้ได้ 25,000 เป็นอย่างต่ำนะครับ 25,000 เนี่ยก็จะได้ เมตาฮิริวดาวครบนะครับพี่ว่าไม่น่ายากนะ อันนี้คือพี่สอนแล้วนะครับว่าวิธีการหาเมตาฮิริวทำยังไงนะครับ หาแต้มเมตาฮิริวทำยังไง มาในเรื่องของบอสถ้าน้องตีไม่ไหวจริงๆ จะมีการแชร์ น้องสามารถแชร์บอสให้เพื่อนตีได้นะครับ หรือแชร์ให้ระดับโลกเลย คือทุกคนในเซิร์ฟจะสามารถเห็นบอสของน้องนะครับ แต่ว่า มันจะมีช่วงเวลาอยู่ ก็คือถ้าแชร์ไปครั้งแรกแล้วไม่มีใครช่วยเลย ยังไม่มีใคร ตีเลยหรือว่าตีไปยังไม่ตาย ในครึ่งชั่วโมงสามารถมาแชร์ได้อีกนะครับ ก็คือถ้าน้องขยันแชร์เนี่ย มันต้องตายแน่ๆ พี่เชื่อว่าถ้าขยันแชร์มันต้องตายแน่ๆนะครับ หรือหาเพื่อนสักคนก็ได้ ที่คิดว่าไว้ใจได้แล้วบอกพอแชร์เสร็จปุ๊บให้เพื่อนตีให้หน่อยเงี้ยก็ขอมันเงี้ยอย่างพี่ก็จะเลือกตีของคนในกิลก่อน ตีของคนของเพื่อนก่อนเงี้ยคือถ้าน้องมีกิลดีๆ ก็ไปขอให้เพื่อนในกิลช่วยตีก็ได้นะครับ คือถ้าไม่มีทีมจริงๆนะ พี่แนะนำให้ปั้นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ปั้น Ark Royal Ark Royal ถือว่าจะเป็นตัวที่ตีบอสได้ดีมากๆนะครับ Ark Royal หาไม่ยากนะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าบอสเมตาฮิริวเนี่ยมันเป็นเกราะแบบ medium นะครับ เกราะแบบ medium แพ้พวกกระสุนเจาะเกราะนะครับ ถ้าน้องปรับทีมเนี่ยให้ใช้แต่กระสุนเจาะเกราะก็จะดีมากขึ้นนะครับ น้องจะเปลี่ยนกองหลังเป็น Battleship สายเจาะเกราะเลยก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ทำ damage ได้สูงมากนะครับ ส่วนทีมเรือบรรทุกเครื่องบินนะ ก็อาจจะใช้หลักของ ตอแบบซากุระแล้วก็ใช้ Ark Royal ก็ได้ อย่างทีมตัวอย่างที่ให้ดูตอนนี้เนี่ย เป็นทีม Ark Royal แล้วก็เรียง Air Strike ให้ออกพร้อมกันนะครับ ก็คือ Ark Royal Slow ก่อน แล้วทุกคนใช้ต่อแบบซากุระรวมศูนย์เข้าหาบอสหมดเลย ถ้าโดนทุกนัดเนี่ย พี่ว่า 300,000 ต้องทำได้ 400,000 ต้องทำได้นะครับ พี่เคยทำสูงสุดถึง 700,000 เลยนะทีมนี้นะครับ เอาไว้สักวันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะไกด์วิธีตีบอสให้อีกรอบนะครับ วันนี้ก็พูดคร่าวๆก่อน อีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องของการอัพเมตาฮิริวนะครับเมตาฮิริวมันจะแตกต่างจากเรือทั่วไปอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการเพิ่ม status ของมันการเหมือนเขาเรียกว่า enhance มันจะต้องใช้ไอเทมพิเศษนะครับ ไอเทมพิเศษก็จะอยู่ในที่เราสะสมแต้มจากเมตาฮิริวนี่แหละ มันก็จะมีแจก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 นะครับ หรือถ้าคิดว่ามันน้องไม่สามารถเก็บครบได้จริงๆ มันมีขายใน shop ด้วยนะ shop ของ Operation Siren บางทีมันจะมีไอเทมที่เอาไว้อัพพวกฮิริวอยู่นะครับ พวกเมตาฮิริวเนี่ย หรือตอนเมต้าฮิริวไม่ทันสักวันหนึ่งมันจะมีเรือเมตาลำอื่นมานะครับของก็เหมือนเดิมน้องก็สามารถเอาของจากเรือในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยมาอัพตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการอัพ skill นะครับอัพ skill เนี่ยน้องจะต้องใช้หนังสือเล่มใหญ่สุดนะครับสีแดงสีเหลืองสีฟ้าแล้วแต่ skill ของแต่ละตัวของเมต้าฮิริวก็ skill แดงก็ใช้สมุดแดงเล่มใหญ่นะครับ10เล่ม เอ๊ะ10หรือ5ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าประมาณนี้แหละไม่5ก็10เล่มนะครับก็เปิดมันก่อนพอเปิดเสร็จปุ๊บเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเลือกอัพ skill ไหนก่อนนะครับแล้วมันจะมี mission ให้ทำอยู่ข้างในนะสังเกตนะครับว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น mission ที่ พาเรือเมต้าฮิริว ไปลุยนะครับเช่นตีสตูเลเวล50เป็นต้นไปเนี่ยครบกี่ลำกี่ลำต่อไปเลเวล70เป็นต้นไปกี่ลำกี่ลำ มันเหมือนกับการที่ให้เอาเรือเมต้าฮิริวไปผจญภัยด้วยครับแล้วไปลงในระบบต่างๆเนี่ยก็จะทำการปลดล็อก EXP ให้ skill เนี้ยอัพได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ถึงเราทำอะไรอย่างอื่นนะไม่ได้เอาเมต้าฮิริวไปเก็บเวลเลยนะ มันก็เด้งจากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับลองสังเกตว่ามันจะมีแถบเด้งอยู่ตลอดเลยมันเป็น EXP อัพ skill นะครับถ้าเราเลือกล็อก skill ไหนไว้เนี่ยมันก็จะอัพ skill นั้นนะครับพี่ก็ตอนนี้ทำ skill สีแดงอยู่ skill อื่นยังไม่ได้อัพเลยนะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่เชื่อว่าลำนี้สามารถทำได้ทุกคนนะครับแต่ว่ามันมีจำกัดเวลาอยู่นะครับเพราะว่านี่เป็นช่วงของเมตาฮิริวอนาคตคงเป็น meta ตัวอื่นเช่นเมตาทาคาโอะเมตาเอ็นเตอร์ไพรส์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวมันจะเป็นช่วงเวลาช่วงนี้ก็พยายามเก็บ สุดท้ายมันเก่งนะครับเก่งมากๆด้วย หวังว่าวันนี้นะครับจะช่วยน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะพอเป็นไกด์แนะนำวิธีการเก็บเมตาฮิริวให้ได้กันทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าต้องการให้พี่เสริมอะไรถามมาได้นะครับถ้ายังสงสัยตรงไหนถามมาได้นะครับก็มีน้องๆหลายคนเหมือนกันนะจากการลงคลิปเมื่อวานบอกว่า พี่จะทำสอนไหมพี่จะทำสอนใหม่ไหมจะทำนะครับจะทำสอนใหม่ของปี 2021 นะครับเดี๋ยวขอว่ากันใหม่ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมการอะไรนะแต่ว่าเหมือนจะมีผู้เล่นใหม่มากขึ้นนะครับโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอให้น้องๆสนุกกับเกม Azur Lane นะครับเจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้าวันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปน้องๆก็ช่วยกันเสริมได้นะครับวันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ